เช้าวันศุกร์ของเจไดก็เตรียมตัวไปโรงเรียนเหมือนเดิมวันนี้ป้าก็ไปส่งตามเคยลืมเสื้อกันหนาวแน่ดีนะแม่นึกขึ้นได้
ค่ะ เกือบ
ส่วนแม่ก็นั่งวินมาออฟฟิศเหมือนเดิมค่ะมื้อเที่ยงวันนี้หัวหน้าเลี้ยงอาหารหรูโรงแรมหรูแถวๆออฟฟิศเลย
โรง จะบอก
ว่าอาหารก็คือดีมาก มีเมนูให้เลือกเยอะแยะเลยอาหารรอบแรกที่แม่ตักมา
นี่เป็น
มีผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วทีเด็ดของแม่นี่ล่ะคะยำมะม่วงอร่อยมาก กินอาหารไปรอบนึงแล้วแม่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา จะบอกว่าพนักงานให้เยอะมาก เส้นก็เยอะมากๆแม่ก็คิดในใจจะกินหมดไหมเนี่ยไปก็เมาไปค่ะ
มาก กิน
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแม่ก็ต่อด้วยขนมหวานเลย ยืนรอคิวตักอาหารหวานอย่างใจจดใจจ่อพอน้องอีกคนกำลังตักอยู่ ส่วนดิฉันก็อยากกินมาก ตักเค้กก็ยังไม่พอนะคะ ยังเอาไอติมอีก ของหวานก็กินไปเลยจุกใส่ถั่วเคลือบน้ำตาลด้วย
จุก
อร่อยมากจริงๆท็อปปิ้งก็เยอะมาก
จริง
นี่แหละค่ะเจ้าของวันเกิดวันนี้โชคดีมากหัวหน้าก็เลี้ยงหรูเลยของวันเกิดก็ยิ้มหน้าบานเลยค่ะอายุก็เลขสามโค้งสุดท้ายแล้วคัพเค้กก็คือน่ารักมากแม่ได้มาก็รีบกินเลยค่ะ
เจ้า อา ครับ
ตอนแรกกะจะไม่กินหัวหน้าก็บอกไม่ได้ไม่ได้จะต้องกิน
แล้ว
แต่พอชิมเท่านั้นแหละก็บอกว่าอร่อยมาก แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่แม่จะต้องเดินทางกลับบ้านที่นนทบุรี แล้วก็เอาเจ้าสมาชิกใหม่กลับมาบ้านด้วยวันนี้กำลังเป็นลูกป้อนกำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ยเจไดตั้งชื่อมันว่าวาซาบิ
แล้ว ช่วย เนี่ย
เดินทางวันศุกร์แบบนี้โอ้โหฝนดันมาตก
ฝน
เรื่องรถติดไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ติดสุดๆเลย
ก่อนถึงบ้านก็แวะซื้อผักบุ้งสกอนเมนูเด็ดค่ะวันนี้เมนูมาถึงดึกขนาดนี้ก็ต้มมาม่าเลยละกันง่ายที่สุดแล้วแม่จะบอกว่าใช้เวลาในการเดินทางวันนี้สามชั่วโมงครึ่งโอ้โห
เด็ด แล้ว รถ
ติดสุดๆไปเลยคนน่าจะหยุดยาวเยอะนะคะ ส่วนแม่เองก็ลาจ้าน้ำเลือดเดือดแม่ก็ใส่หมูเด้งลงไปเลยดีนะที่บ้านมีหมูแม่ได้โปรตีนจากหมูแล้วแม่ก็เติมโปรตีนจากไข่ไปด้วยใส่ไปสองฟองเลยจ้าใส่ไข่เสร็จแม่ก็ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยวันนี้ขอสองห่อละกันเพราะว่ากินสองคนนะคะเอาผักบุ้งใส่ไปต่อเลย
ดี เลย
ผักก็ใส่ไปเยอะๆเลยแม่ซื้อผักบุ้งมากำละสิบห้าบาทแต่ใส่ไม่หมดนะคะใส่ไปแค่ครึ่งเดียวยังเหลือผักบุ้งอีกครึ่งนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดว่าจะทำอะไรดีมาม่าก็สุกเริ่มได้ที่แล้วแม่ขอใส่ไข่เพิ่มอีกสองฟองแม่ใส่โปรตีนไปจุกๆเลยค่ะไข่เต็มกระทะมาม่าแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้ว แม่
เดินทางนานขนาดนี้หิวมากจ้ากว่าแม่จะกินข้าวก็สองทุ่มครึ่งเลยค่ะวันนี้ตอนเข้าออฟฟิศก็ออกจากออฟฟิศเสื้อคนละตัวได้สังเกตกันไหมคะใส่แขนยาวอึดอัดแม่ก็เลยเปลี่ยนวันนี้ก็กินอิ่มนอนหลับเลยค่ะ
นี้ เสื้อ